สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงจากฝั่งกัมพูชามาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้นี่ดูเหมือนจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศของเขาเลยทีเดียว เพราะล่าสุดโฆษกกระทรวงแรงงานกัมพูชา ได้ออกมาประกาศเรียกร้องให้แรงงานชาวกัมพูชาที่กำลังทำงานอยู่ในประเทศไทยนั้น เดินทางกลับประเทศโดยด่วนครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายของไทย หลังจากที่มีข่าวชัดเจนว่านายกอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราเนี่ยได้ตีตกที่ต้องการให้แรงงานกัมพูชาที่ใบอนุญาตหมดอายุ ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ต่อในประเทศไทยครับ พูดง่ายๆ คือไทยเราไม่อนุญาตให้ต่อวีซ่าหรือใบอนุญาตทำงานแบบเหมาโหลอีกต่อไปครับ ใครหมดอายุแล้วก็ต้องกลับบ้านตัวเองไปตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้นะครับ คนไทยหลายคนก็เห็นด้วยเต็มๆ เพราะเราก็อยากให้บ้านเมืองของเราเนี่ยมีระบบมีระเบียบ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาอยู่ก็อยู่ไม่ผ่านการตรวจสอบอะไรเลย จากการตรวจสอบของหน่วยงานไทยโดยเฉพาะกรมการจัดหางาน และหน่วยงานความมั่นคง พบว่ามีแรงงานกัมพูชาในไทยเกือบ 100,000 คนครับ ที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2025 แล้ว พวกเขาไม่ได้มาต่อไม่ได้ยืนยันตัวตน และบางรายก็ไม่สามารถระบุที่อยู่ได้ด้วยซ้ำครับ ถามจริงๆเถอะครับ ถ้าเป็นประเทศไหน ใครจะกล้าปล่อยให้แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีหลักแหล่งอยู่ในประเทศต่อไปครับ ถ้าปล่อยไว้นี่อาจจะเป็นช่องทางของขบวนการลักลอบเข้าเมืองบ้าง ค้ามนุษย์บ้าง หรือแม้แต่อาชญากรรมข้ามชาติแน่นอน เพราะฉะนั้นครับ การที่ไทยเราออกมาพูดชัดเจนแบบนี้ ถือว่าเป็นการปกป้องความมั่นคงของชาติครับ ทีนี้พอฟังประกาศฝั่งไทยเสร็จ ทางฝั่งกัมพูชาก็รีบออกมาประกาศตอบรับทันทีเลยครับ ว่ารัฐบาลของเขายินดีต้อนรับลูกหลาน แรงงานทุกคนที่กำลังจะกลับบ้าน เหมือนกับแรงงานชุดก่อนหน้านี้กว่า 900,000 คน แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าจากแรงงานกัมพูชาที่กลับบ้านไป 900,000 คนในรอบก่อนนั้น มีงานทำจริงๆ แค่ 21%เท่านั้นครับ อีก 79%หรือกว่า 700,000 คน ไม่มีงานทำเลยครับ พูดง่ายๆ คือกลับไปแล้วตกงานเกือบหมดประเทศครับ ก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาประกาศใหญ่โตเลยครับ บอกว่ากลับบ้านมาเถอะจะมีงานรองรับ จะมีโครงการช่วยเหลือ จะมีงบประมาณจากภาครัฐสนับสนุน ปากบอกว่าจะดูแลแรงงานทุกคนอย่างดี แต่พอกลับมาจริง ๆ กลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลยครับ แรงงานพวกนั้นที่เคยมีรายได้เดือนละหมื่นกว่าบาทจากเมืองไทย ส่งเงินกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน พอกลับไปอยู่กัมพูชาครับ รายได้กลายเป็นศูนย์ แถมยังต้องกลับไปแย่งอาชีพเกษตรกับคนในหมู่บ้านอีก CDRI เองยังเผยตัวเลขที่น่าตกใจอีกครับ ว่าหลังจากแรงงานชุดแรกกลับประเทศไปแล้ว อัตราความยากจนในกัมพูชาเพิ่มขึ้นจาก 30%เป็น 50%ภายในปี 2025 นั่นหมายความว่าเกือบครึ่งประเทศ มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนครับ หลายครอบครัวไม่มีเงินจ่ายหนี้ที่กู้ไว้ตอนที่คนในบ้านยังทำงานอยู่ไทย พอกลับมารายได้หายหมดหนี้ก็ท่วมบ้าน ผลคือเกิดการกู้เพิ่มต่อเนื่อง และตอนนี้ในหลายจังหวัดของกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ชนบท เริ่มเห็นภาพของคนตกงานจำนวนมาก ที่หันกลับไปจับจอบจับเสียมทำเกษตรกันครับ และผลลัพธ์ก็คือสินค้าเกษตรในประเทศล้นตลาด ราคาตกต่ำอย่างหนัก พืชผลขายไม่ออก รายได้ลดลงอีกหลายเท่าตัว ตอนนี้แรงงานชุดใหม่อีก 100,000 คนกำลังจะต้องกลับบ้านเพิ่มอีก หลังจากหมดใบอนุญาตในไทย ซึ่งหมายความว่าภายในปี 2025 นี้ ประเทศกัมพูชาจะมีแรงงานที่กลับบ้านรวมกันทะลุ 1 ล้านคนครับ แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีคำถามมากมายจากชาวเน็ตในโลกออนไลน์ที่ได้มีการตั้งคำถามเอาไว้ว่า แล้วรัฐบาลเขมรจะจัดการยังไงครับ จะมีงานให้ไหม จะมีงบช่วยเหลือไหม หรือจะปล่อยให้คนตกงานนับล้านอยู่เฉยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในขณะที่ทางไทยเรานะครับ ต้องพูดตามตรงเลยว่า คนไทยเองก็ยังเจอปัญหาเศรษฐกิจจากหลายปัจจัย ทั้งราคาน้ำมัน ไฟ อาหาร แต่รัฐบาลไทยเราก็ยังพยายามรักษาสมดุลระหว่างแรงงานในประเทศกับแรงงานต่างด้าวครับ เพื่อให้ระบบไม่ล้นเกิน และไม่เกิดปัญหาแย่งงานกันในภาคอุตสาหกรรม ส่วนทางฝั่งเขมรนี่สิครับ แทนที่จะมานั่งพัฒนาระบบการจ้างงานในประเทศของตัวเอง กลับมาโทษไทยว่าไม่เห็นใจแรงงานกัมพูชา บางสื่อเขียนข่าวเหมือนกับว่า ไทยเป็นผู้รังแกแรงงาน เป็นผู้ผลักไสคนจนของกัมพูชาเลยนะ แต่ถามกลับหน่อยเถอะครับ ตอนที่แรงงานพวกนี้มาอยู่ในไทย เขาทำงานอย่างปลอดภัย มีรายได้ มีสวัสดิการตามกฎหมาย พอกลับบ้านไปกลับไม่มีอะไรให้เลย แบบนี้ใครกันแน่ครับที่ไม่เห็นใจประชาชนตัวเอง และในเชิงเศรษฐกิจครับ กัมพูชากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตแรงงานซ้ำซ้อน เพราะแรงงานที่เคยพึ่งรายได้จากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งคิดเป็นกว่า 75%ของเงินโอนจากต่างประเทศทั้งหมด ตอนนี้ขาดหายไปในเวลาไม่กี่เดือน พูดกันตามตรงนะครับ คนไทยอย่างพวกเราฟังแล้วก็ได้แต่ส่ายหัวครับ เพราะเห็นภาพซ้ำๆเหมือนเดิมคือ รัฐบาลกัมพูชาชอบพูดสวย พูดดี แต่ไม่เคยลงมือแก้ปัญหาให้ประชาชนของพวกเขาเลยจริง ๆ ครับ และแน่นอนครับ ถ้ามองในระยะยาวนะ การปิดช่องทางแรงงานแบบนี้ จะส่งผลให้เศรษฐกิจกัมพูชาเข้าสู่ภาวะชะงักงานทั้งด้านแรงงาน การผลิต และการบริโภคภายในประเทศ ขณะที่ฝั่งไทยเองอาจจะต้องจัดสรรแรงงานใหม่ โดยให้คนไทยเข้าไปแทนที่บางส่วน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสในการฟื้นฟูตลาดแรงงานภายในประเทศของเราเองครับ แต่พอคนกัมพูชาจำนวนมากไม่มีงานทำอาจเกิดการลักลอบเข้ามาอีกระลอก เพราะยังไงซะ ประเทศไทยก็ยังเป็นปลายทางที่เขามองว่ามีโอกาสมากกว่าในเขมร สุดท้ายนี้ครับ คนไทยเราก็ไม่ได้แค่เขมรหรอก ลองตั้งคำถามดูสิครับ ถ้าประเทศไทยเอาแต่ใจอย่างเดียว แล้วบ้านเราต้องรับแรงงานต่างด้าวไม่จำกัดจำนวน ปล่อยเข้ามาโดยไม่ตรวจสอบ วันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ความปลอดภัยในเมืองไทยจะเป็นยังไง คนไทยจะมีงานทำไหมคำตอบเหล่านี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ดังนั้นครับการที่ไทยเราออกมาชัดเจนว่าจะไม่ต่ออายุให้แรงงานที่หมดใบอนุญาต ถือว่าเป็นการยืนหยัดในหลักของรัฐธรรมนูญ ปกป้องผลประโยชน์ของคนไทย และสร้างระเบียบในสังคม ส่วนผู้นำเขมรนะครับ ถ้าอยากให้ประชาชนตัวเองอยู่ดีกินดีจริง ๆ ก็ขอให้เลิกพูดเอาหน้าแล้วลงมือทำสักทีเถอะครับ และนอกจากนี้นะครับ คนไทยเราไม่ได้ใจร้ายหรอกครับ แต่เรารักความถูกต้อง และเราจะไม่ยอมให้ใครมาหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของเราอีกต่อไปครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้ชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันไว้ว่า ผู้นำเขมรจะรู้สึกอะไรบ้างไหม เพราะผลจากการกระทำของผู้นำของเขมรทำให้ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า กลับไปเถอะจนกว่าผู้นำของพวกคุณจะเลิกเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ พูดกันตรงๆเถอะครับ แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเยอะมากจริงๆ ถ้าไม่จัดระเบียบเดี๋ยวบ้านเมืองเราก็ปั่นป่วนกันพอดี ดีแล้วครับที่รัฐบาลเราเข้มแข็งบ้าง ปล่อยไว้ก็มีปัญหาแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณก็ต้องเข้าใจว่ากฎหมายไทยคือกฎหมาย ใครจะอยู่ในประเทศก็ต้องถูกต้องตามระบบ ไม่ใช่เข้ามาแล้วอยู่นานจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครแบบนี้ มันเสี่ยงจริง ๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเห็นด้วยกับไทยเต็มที่ ต้องมีระเบียบ มีระบบ ใครครบกำหนดก็กลับบ้านไปต่อเอกสารใหม่ ไม่ใช่ปล่อยค้างแบบนี้ ถ้าไม่เข้มงวดอนาคตจะยุ่งแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่อยากพูดแรงนะ แต่ผู้นำเขมรนี่พูดเก่งแต่ไม่ทำอะไรจริง ๆ แรงงานกลับไปเกือบล้านคน มีงานทำไม่ถึง200,000แล้วจะให้ประชาชนอยู่ยังไง มันน่าสงสาร แต่ก็อดหงุดหงิดไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีแล้วที่ไทยเราเข้มหน่อย ต้องเอากฎหมายมาก่อน ไม่งั้นอีกหน่อยแรงงานเถื่อนจะเต็มประเทศ ความปลอดภัยหายหมด คนไทยตกงานจะทำยังไง ใครจะรับผิดชอบ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ